หมากกะเดาเด้อนี่เด้อ บ่แม่นหมากลำไย ได้เท่านี้จ้ะพี่น้อง ได้เท่านี้ก็พอป่นเนาะ สี่ดอก ห้าดอก เอาถุงมาใส่ โอ้ยจ้า หมากกะเดาเด้อนี่เด้อ บ่แม่นหมากลำไย เห็ดไข่เกิดในสวนฉันบ่ เห็ดไข่เกิดในสวนฉันบ่ เมื่อกี้เห็นเห็ดบานอยู่นี่ เห็ดบาน จั่งใด เป็นหยังคือบ่เก็บ นี่ไง สองดอก พี่น้องจ๋า สองดอก เอาถุงมาใส่ หมากกะเดาเด้อนี่เด้อ บ่แม่นหมากลำไย หมดแล้วทุกคน หมดแล้ว หมดแล้ว นี่ อีกดอกหนึ่ง อ้าว ใบไม้เพิ่นปกไว้ เห็ดไข่ในสวนจ้า เห็ดไข่ไม่ใช่เห็ดเรา แต่ก็เอาคือเก่า มันอยู่ในสวนข่อย จ้า พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย โอ้ย ต้นมันสูงใหญ่ ต้นสะเดา บ่แม่นต้นสะเดาแหม ต้นกาสะเดา โอ้ยจ้า เอาถุงมาใส่ เกิดในสวนข่อย จ้า คลิปนี้ก็จบเท่านี้จ้า สวัสดีจ้า หมดแล้วทุกคน หมดแล้ว ได้เท่านี้จ้ะพี่น้อง ได้เท่านี้ก็พอป่นเนาะ สี่ดอก ห้าดอก โอ้ยจ้า โอ้ย ทำไมไม่เห็นเนาะ ค่ะ หาเห็ดไข่ด้วยจ้ะพี่น้อง เห็ดไข่ มันจะเกิดนำข้างล้อรถเนาะ บ่เห็น หมดแล้วจ้าทุกคน หมดแล้วบัดนี้ หมดแล้วทุกคน หมดแล้ว พอป่นนะ พอป่นแล้ว
หันก็เน่าอยู่พุ่นบักหลาย
เห็ดไข่เกิดอยู่ในสวน ก็จะเก็บเนาะ เก็บเห็ดไข่ เห็ดไข่ไม่ใช่เห็ดเรา
เป็นเนาะ
เห็ดไข่ ขวด นี่ไง สองดอก พี่น้องจ๋า สองดอก เห็ดไข่เกิดในสวนฉันบ่ ก็จะเก็บเนาะ เก็บเห็ดไข่ หมดแล้ว นี่ อีกดอกหนึ่ง อ้าว ใบไม้เพิ่นปกไว้ จ้า พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย เป็นอะไรถึงไม่เก็บเอา เห็นบ่ มันบานเบิดอะพุ่น หั่นดอกหนึ่ง อ่ะ โอ้ย พ่อใหญ่ เอาถุงมาใส่ เห็ดไข่ไม่ใช่เห็ดเรา
เป็นเนาะ
เห็ดไข่ ขวด หมดแล้ว นี่ อีกดอกหนึ่ง อ้าว ใบไม้เพิ่นปกไว้ เมื่อกี้เห็นเห็ดบานอยู่นี่ เห็ดบาน จังได้ เป็นหยังคือบ่เก็บ ค่ะ หาเห็ดไข่ด้วยจ้ะพี่น้อง เห็ดไข่ มันจะเกิดนำข้างล้อรถเนาะ บ่เห็น ค่ะ หาเห็ดไข่ด้วยจ้ะพี่น้อง เห็ดไข่ มันจะเกิดนำข้างล้อรถเนาะ บ่เห็น หมากกะเดาเด้อนี่เด้อ บ่แม่นหมากลำไย เอาถุงมาใส่ พอป่นนะ พอป่นแล้ว
หันก็เน่าอยู่พุ่นบักหลาย
เห็ดไข่เกิดอยู่ในสวน หมดแล้วจ้าทุกคน หมดแล้วบาดนี้ นี่ไง สองดอก พี่น้องจ้า สองดอก โอ้ยจ้า เกิดในสวนข้อย จ้า คลิปนี้ก็จบเท่านี้จ้า สวัสดีจ้า เห็ดไข่ไม่ใช่เห็ดเรา เห็ดไข่ ขวด หมากกะเดาเด้อนี่เด้อ บ่แม่นหมากลำไย หมดแล้วทุกคน หมดแล้ว ค่ะ หาเห็ดไข่ด้วยจ้ะพี่น้อง เห็ดไข่ มันจะเกิดนำข้างล้อรถเนาะ บ่เห็น เห็ดไข่ไม่ใช่เห็ดเรา เห็ดไข่ ขวด เห็ดไข่ไม่ใช่เห็ดเรา เห็ดไข่ ขวด โอ้ยจ้า เป็นอะไรถึงไม่เก็บเอา เห็นบ่มันบานเบิดอะพุ่น หั่นดอกหนึ่ง อ่ะ อุ้ย พ่อใหญ่ อุ้ย ทำไมไม่เห็นเนาะ ค่ะ หาเห็ดไข่ด้วยจ้ะพี่น้อง เห็ดไข่ มันจะเกิดนำข้างล้อรถเนาะ บ่เห็น อุ้ย ทำไมไม่เห็นเนาะ หมากกะเดาเด้อนี่เด้อ บ่แม่นหมากลำไย นี่ไง สองดอก พี่น้องจ๋า สองดอก เห็ดใครไม่ใช่เห็ดเรา เห็ดไข่ ขวด
เดี๋ยวเอาคลิป
หมดแล้ว หมดแล้ว เกิดในสวนข้อย จ้า คลิปนี้ก็จบเท่านี้จ้า สวัสดีจ้า หมดแล้ว นี่ อีกดอกหนึ่ง ใบไม้เพิ่นปลูกไว้ โอ้ย ต้นมันสูงใหญ่ ต้นสะเดา บ่แม่นต้นสะเดาแหม ต้นกาสะเดา